BTS ประกาศลดกิจกรรมวงหันมาโฟกัสงานเดี่ยว เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาวง BTS ได้อัปโหลดวิดีโอลง YouTube บังชานทีวีและได้ประกาศว่าพวกเขาจะหันมาโฟกัสที่งานเดี่ยว และจะพักจากกิจกรรมวงในบางส่วน ในทุกๆ ปีช่วงต้นเดือนมิถุนายน ทางวงจะฉลองครบรอบวันเดบิวต์ของวง ร่วมกับเหล่าอาร์มี่ ซึ่งในปีนี้ทางวงได้พูดคุยเกี่ยวกับหลาย ๆ อย่าง รวมไปถึงเป้าหมายต่าง ๆ ที่ได้วางไว้ RM กล่าวว่าซีซั่นแรกของวง BTS ควรจะต้องจบลงที่เพลง On และวางแผนจะไปแสดงในที่ต่าง ๆ ที่เราไม่เคยไป รวมไปถึงอินเดียและออสเตรเลีย แต่ไวรัสโควิด -19 ดันระบาดแผนทุกอย่างจึงต้องเปลี่ยน แต่ถ้าไม่มีไวรัสโควิด -19 เราคงไม่ได้ทำเพลง Dynamite และ Butter หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดถึงการที่ทางวงจะพักงานวงและโฟกัสที่งานเดี่ยวของแต่ละคนแทน วีกล่าวว่าตอนนี้พวกเราจะใช้เวลาไปกับการทำงานโซโล่ของแต่ละคน และพอเรากลับมารวมตัวกัน เราจะเหนียวแน่นกว่าเดิมแน่ๆ Netflix เตรียมจัดกิจกรรม Squid Game ในชีวิตจริง Squid Game จะไม่เป็นแค่ซีรีส์อีกต่อไป เพราะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาทาง Netflix ได้ให้ไฟเขียวในการสร้าง Reality TV ที่จะใช้ชื่อว่า Squid Game The Challenge โดยจะให้ผู้สมัครเล่นจำนวน 456 คนเข้ามาเล่นเกมต่างๆ แล้วผู้ชนะจะกลับบ้านไปพร้อมกับเงินรางวัล 4.56 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามชะตากรรมของผู้แพ้จะไม่เหมือนกับในซีรีส์อย่างแน่นอน แต่คงจะต้องกลับบ้านกันมือเปล่า ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 ที่ตัวซีรีส์ถูกปล่อยออกมา Squid Game เป็นซีรีส์ที่มีผู้ชมมากที่สุด และถูกสตรีมนานกว่า 165,000 ล้านชั่วโมงภายใน 1 เดือนที่ถูกปล่อยออกมา นอกจากนี้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา Netflix ยังประกาศอีกว่าจะมี Squid Game ซีซั่น2 เร็วๆนี้ แล้วก็จะได้อีจองแจกลับมารับบทซองกีฮุน รวมถึงอีบยองฮอนกลับมารับบทฟรอนต์แมนอีกด้วย Jean-Louis Trintignant ตำนานแห่งวงการภาพยนตร์ฝรั่งเศสเสียชีวิต Jean-Louis Trintignant นักแสดงชาวฝรั่งเศสที่โด่งดังจากเรื่อง The Great Silence ปี 1968 เสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยวัย 91 ปี ในปี 1969 ทรังทียองได้รับรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์จากการนำแสดงภาพยนตร์เรื่อง C และในปี 2013 เขายังได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมจากเวที César Award จากการแสดงภาพยนตร์ในเรื่อง Amour อีกด้วย นอกจากนี้เขายังเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างปรากฏการณ์ French New Wave ที่ปฏิวัติแนวคิดและไวยากรณ์ภาพยนตร์ต่างประเทศ ร่วมกับชองพีแอร์เลโอและชองปอเบลมงโดอีกด้วย สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ